ก็จะมีอยู่
นี่ไม่ใช่ตู้เกมนะมันคือตู้แอมป์บอกเลยว่ามันเป็น power amp ที่สุดยอดมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นแอมป์ธรรมดาเนาะตัวเนี้ยมันจะเป็นแอมป์4 Channel Channel ละ 2,000 วัตต์นะครับผมซึ่งในตัวมันอ่ะมีความล้ำๆมากมายนะครับ อย่างแรกก็คือมี processor ในตัวนะครับ เป็นแอมป์ที่มี DSP ในตัว สามารถใช้กับลำโพง d&b ได้ทุกรุ่น แล้วก็แอมป์ตัวนี้นี่ยังสามารถรายงานสถานะของตัวลำโพงได้ทุกๆใบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น impedance หรือว่าไอตัวโอห์มของตู้ลำโพงเนี่ยวัด power ได้ว่ากี่วัตต์กี่วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับผมมีวัด input output โวลต์ gain ทุกอย่างนะครับ อันเนี้ยดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะการวัด impedance เนี่ยเราจะได้รู้ว่าลำโพงเนี่ยมีการเสียหายหรือเปล่า หลังจากจบงานเนี่ยเรายังมีฟังก์ชันที่สามารถที่จะเช็คได้ด้วยนะว่าตัวลำโพงเนี่ยมันอยู่ปกติดีไหมและอีกอย่างหนึ่งคือนี่ มีออสซิโลสโคปในตัว คือนี่มัน power amp หรือเปล่าเนี่ย มีออสซิโลสโคปในตัว วัดลำโพงได้ มีเกมให้เล่น เนี่ย <laughs> สุดยอดมากๆนะครับผม แอมป์ของ d&b เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นเนาะ มีทั้ง D80 D40 นะครับ แล้วก็รุ่นท็อปสุดก็คือ D90 นะครับผม ซึ่งเป็นแอมป์ที่เอาไว้ใช้สำหรับงาน touring เนาะ ถ้าเกิดมี D นำหน้า ถ้าเกิดเป็น D ตามท้ายก็เป็นแอมป์ installation นั่นเอง สุดยอดมาก